สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็เป็นการทำนายไพ่ให้กับคนพิจิกในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เน้นดูลัคนานะคะสำหรับช่องนี้นะคะ สำหรับไพ่ของคุณแม่หมอเปิดออกมาแล้วนะ เดือนกันยาของคุณเนี่ยต้องมีเรื่องของการบุกลุยแน่นอนนะคะ แต่ว่าความสำเร็จมีมาแน่นอนนะคะ แต่ ตัวเองนั้นก็อย่าไปโฟกัสเรื่องเก่าๆเยอะนะ เพราะว่าเรื่องของ ปัญหาบางอย่างนะคะทำให้คุณรู้สึก ท้อแท้แล้วก็ มีปัญหาเกิดขึ้นได้ แต่ไพ่แวดล้อมนั้นคุณค่อนข้างที่จะดีนะคะ ปัญหาเก่าๆคาราคาซังก็จะมีผลกับคุณโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ จะมีผลกับความรู้สึกของคุณในรอบ คำทำนายเดือนกันยายนนี้นะคะ ขออนุญาตทายเรื่องของ การงานของคุณก่อนนะคะ คนลัคนาราศีพิจิกในเดือนกันยายนน่ะจะมีเรื่องของการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ การงานเนี่ยจะมีเรื่องของการแข่งขัน การสอบสมัครงานหรือว่าการ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่ตำแหน่งของตัวคุณนะคะ อุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามานะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ให้ลงไปแก้ปัญหาเองนะคะ อย่าฝากใครหรือว่า อย่าให้คนอื่นทำแทน ให้คุณเข้าไปแก้ปัญหาเองนะคะ คุณจะชนะกับอุปสรรคนั้นได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่ของการต่อสู้ดิ้นรนนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องลงมือทำเอง ต้องต่อสู้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จตามความหมายของไพ่ที่ปรากฏขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บอกคุณว่าการเดินทางของคุณ การทำงานของคุณ จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานในตำแหน่งไหน ที่ไหน คุณจะเจอกับ คู่ศัตรู คู่แข่งตลอดเวลานะคะ แต่คุณจะชนะแล้วก็ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะสำหรับคนลัคนา ราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้การงานจะเจอแต่คู่แข่งซะเยอะนะคะ คนที่มีกิจการเป็นของตัวเองทำมาค้าขายช่วงนี้ ถ้าจะขยับขยายในเรื่องของการขยายกิจการงานบางอย่าง อาจจะยังมีปัญหาติดขัดอยู่บ้างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไพ่แวดล้อมของคุณปีมีไพ่ที่สนับสนุนค่อนข้างที่จะดีนะคะ ดังนั้นนะคะ อาจจะต้อง เป็นบางช่วงบางเวลาอาจจะต้องรอไปก่อน ปัญหาของการขยายสาขาหรือว่าการลงทุนบางอย่าง อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะ แต่เรื่องของการงานนั้นมีความรุดหน้า มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตนะคะสำหรับเรื่องของการงานนะคะ ในส่วนของการทำมาค้าขายลูกค้านั้นนะคะ รายได้จากการค้าขาย จะได้มาแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ ขายของหรือว่าขายสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของของใช้ภายในบ้านจะขายดีนะคะ รวมทั้งเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ขายที่ขายทางขายที่ดินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะขายดีขายได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ เพราะตำแหน่งของลูกค้าของคุณที่จะเข้าหาคุณน่ะเขาค่อนข้างที่จะมีกำลังซื้อสูงนะคะ โดยเฉพาะสิ่งของเครื่องใช้หรือว่า สินค้าที่เกี่ยวข้องกับการตกแต่งบ้านเกี่ยวกับบ้านทุกอย่างเลยนะคะ จะเรียกว่าจะดีแล้วก็สินค้าที่เกี่ยวกับพวก การขายอสังหาริมทรัพย์พวกนี้นะคะ จะค่อนข้างดีนะคะ คนลัคนาพิจิกถึงจะเจอคู่แข่งเยอะ แต่ว่าดวงของคุณมันมีมันมีดวงที่เรียกว่าส่งเสริมดีนะคะไพ่แวดล้อมดี เจอคู่แข่งเยอะ แต่จะผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ เรียกว่าเป็น ช่วงที่คุณอาจจะมีการหารายได้เสริมก็ได้นะ คนพิจิกช่วงนี้ถ้าทำงานประจำอยู่ สามารถที่จะหารายได้เสริมควบคู่กันไปได้นะคะ ถ้าคุณมีเวลานะคะ ก็รายได้ก็จะค่อนข้างดีนะ ถ้าคุณขยันนะคะ ในบางคนบางท่านอาจจะมีความคิดที่จะซื้อบ้าน ซื้อรถขนาดย่อมก็ได้นะคะ มีการ เรียกว่ามีความคิดที่จะ ก่อร่างสร้างตัวให้เป็นปึกแผ่นในช่วงนี้นะคะ แต่การขยับขยายบางอย่าง หรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณนั้นก็อาจจะมีปัญหาในช่วงนี้นะคะ ติดขัดบ้าง อาจจะมีคู่แข่งเยอะในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่า ต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องดิ้นรนต่อสู้นะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ เพื่อที่จะพบเจอกับความสำเร็จใหม่ๆนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ แต่ต้องผ่านการต่อสู้ผ่านอุปสรรคไปก่อนนะคะ การงานสำหรับคนพิจิกถือว่าค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าอาจจะต้อง ผ่านการต่อสู้บ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยก็ไม่ได้คล่องมือเท่าไหร่นะคะ แต่มีคนคอยให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเจ้านายหัวหน้านะคะ ก็ ให้การช่วยเหลือดีนะคะ ตำแหน่งของบุคคลอื่น ตำแหน่งของคู่ครองคนรักก็ช่วยเหลือดีนะ ช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะไม่ได้ สภาพคล่องดีเท่าไหร่นะคะ มีการหมุนหรือว่าบางคนมีการ กู้หนี้ยืมสินบ้างนะคะ อาจจะด้วยว่าหนึ่ง เรื่องของ การนำเงิน ไปซื้อทรัพย์สินบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือว่าสอง เรื่องของการ นำเงินบางอย่างนะคะ ไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะคะ ในบางคนบางท่านนะคะ ในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้คุ้มทุนเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้คุ้มทุนเท่าไหร่ อาจจะต้องเป็นเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวก่อนในช่วงนี้นะคะสำหรับ คนลัคนาพิจิกนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ห้าถ้วยนะ นะคะ มันจะ เสียเยอะกว่าได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องเก็บเกี่ยวรายได้เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ พยุงความมั่นคงของกิจการไปก่อน การขยับขยายอะไรบางอย่างในช่วงนี้ อาจจะยังทำไม่ได้เต็มที่นะคะ เหมือนมันเป็นการเริ่มต้น การงานบางอย่างของคุณมากกว่านะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องสั่งสมประสบการณ์หาความรู้ แล้วก็ต้องผ่านอุปสรรคไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คนโสดนะคะ คนโสดนี่นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของความรู้สึกเก่าๆนะคะ คนรักเก่าก็ได้นะคะ มีการหวนคิดถึงคนรักเก่า ความสัมพันธ์ที่มันผิดพลาดในอดีตหรือความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว ทำให้คุณกลับมาหวนนึกถึงมันนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคลุมเครือนะคะ อาจจะอยู่ในสถานะของ เรียกว่าความเป็นรองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าใครที่หลุดพ้นจากความสัมพันธ์นั้นแล้ว คุณจะเป็นต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ สำหรับคนที่จะเข้ามาหาคุณสำหรับคนโสดนะคะ คนที่จะ เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความรู้ความสามารถหรือว่ามีการศึกษาที่สูงเด่นนะคะ สองเลยเป็นคนมีฐานะการเงินหรือว่ามาจากสภาพครอบครัวที่มีความมั่นคงสูงนะคะ สามเป็นคนที่ เรียกว่ามีกิจการเป็นของตัวเอง เป็นนายตัวเองก็ได้นะคะสำหรับคนที่เข้ามานะคะ ถ้าหากคุณมีคู่แข่งในช่วงนี้นะคะ คุณจะเป็นต่อในเรื่องของคู่แข่งที่จะเข้ามานะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า มีอุปสรรคบ้างนะคะ แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์คุณน่าจะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นบวกสูงกว่าบุคคลอื่นนะคะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งของคนรักของคุณนั้นเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าด้วยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะสนใจในตัวคุณพอสมควรเลยแหละนะคะ ส่วนสถานะคนคุยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าคู่แข่งอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ คู่แข่งก็อาจจะเยอะหรือว่าตัวคุณอาจจะไป หวนคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ แต่ว่าในตำแหน่งของคนรักคู่ครองนี่ดีนะคะ คนรักคู่ครองนี่ดีค่อนข้างที่จะเรียกว่า มีความรู้สึกที่จะเอาใจใส่คุณสูงพอสมควรนะคะสำหรับคนสถานะคนคุยนะคะ บางทีคนรักคู่ครองหรือว่าคนที่คนคบคนคุยอยู่เนี่ยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่า มีการงานที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มีบางคนเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ มีความกระตือรือร้นในการทำงาน บางคนมีเรียกว่ามี การศึกษาที่สูงเด่น นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วสำหรับความสัมพันธ์ล่ะ ความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนกับว่า อ่า คุณยังแบ่งรับแบ่งสู้ในเรื่องของคนเก่ากับคนใหม่อยู่นะ สำหรับคนพิจิกนะคะ คุณยังครึ่งๆกลางๆอยู่นะคะ เหมือนกับ balance ความสัมพันธ์อยู่นะคะ ในเรื่องของ สถานะคนคุยเนี่ยนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นี่ก็ระวังความ คิดของเราจะไปโฟกัสเรื่องเก่าๆเหมือนกันนะคะ ความคิดที่แบบว่าเออ ไปคิดถึงเรื่องเก่าๆที่ผิดพลาดในอดีตนะคะ ทำให้ ความรู้สึกของตัวเองมันมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของความคิดนะคะ หรือ อ่า คนมีคู่ให้ระมัดระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดนึง อาจความรักอาจจะจืดจางในช่วงเนี้ยนะคะ เพราะว่า ตัวคุณเองนะคะ อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานเยอะเกินไปไหมนะคะ แล้วก็เรื่องของ คนรักคู่ครองก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องของการงาน ทำให้ความรักของคุณสองคนมันจืดชืดได้นะคะ ส่วนเรื่องของบุตรบริวารต้องดูแลใส่ใจบ้างนะคะ เป็นไพ่ High Priestess นะคะ สำหรับไพ่ ของอ่าบุตรบริวารนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะมีความคิดที่สับสนในตัวเองสูงนะคะ ผีเข้าผีออกอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ช่วงนี้ก็ พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองก็ควรจะชี้แนะแนวทางที่ชัดเจนให้กับลูกด้วยนะคะ หรือว่าเป็นแบบอย่างในความชัดเจนให้กับตัวของลูกของคุณด้วยนะคะ ระวังการหลงผิดนะคะ สำหรับคนที่มีบุตรบริวารแล้วนะคะ ระวังการหลงผิด การไปลุ่มหลงอะไรบางอย่างในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องด้วยสำหรับใครที่มีบุตร บริวารนะคะ แต่ถ้าใครที่รับลูกน้องอะไรในช่วงนี้นะคะ รับบริวารเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานแล้วค่ะ ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานด้านศิลปะทุกแขนงจะดีนะคะ จะค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ถ้าเป็น นอกเหนือจากนี้แล้ว บริวารของคุณที่รับเข้ามา เขาจะค่อนข้างที่จะเรียกว่าผุบผุบโผล่โผล่ผีเข้าผีออก อารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ จะค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของงานศิลปะหรือว่างานบันเทิงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานงานศิลป์ทุกชนิดจะค่อนข้างดีนะคะ จะได้ลูกน้องที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีหัวไอเดียประมาณนี้นะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายดีไหมนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ สุขภาพร่างกายของคุณยังแข็งแรง ก็ระมัดระวังเรื่องของ เอ่อ ความรู้สึกของตัวเองแล้วกัน ที่มันจะไป หมกมุ่นในเรื่องเก่าๆเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ ในบางคนบางท่านในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ มันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะ ความสัมพันธ์ที่คลุมคลุมเครือบางคนตกไปอยู่ในสถานะที่เป็นเรียกว่าเป็นรองในเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นสถานะคือแบบยังไงล่ะ เป็นภรรยาลับๆ แฟนลับๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้อง ดูดีๆ ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นท่านชายคนพิจิกอ่ะจะมีผู้หญิงคอยให้การหนุนหลัง หรือว่าคอยช่วยเหลือแบบลับๆนะคะ ท่านชายลัคนาพิจิกเนี่ยจะค่อนข้างดีนะคะ มันมีไพ่ผู้หญิงเข้ามาช่วยเหลือเยอะหลายใบเลยนะคะ ไพ่อนาคตเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องของอาจจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลืองานของคุณ อาจจะเป็นผู้หญิงที่มีความเก่ง มีความสามารถในเรื่องของการงานที่มาให้การช่วยเหลือคุณนะคะสำหรับท่านชายลัคนาพิจิกนะคะ แต่ท่านหญิงเนี่ยจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกายนะคะ ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆเยอะนะคะ แต่ว่า ในเรื่องของไพ่ที่สนับสนุนแล้วนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ ไพ่ของบุคคลอื่นจะค่อนข้างดีนะคะ ใครที่จะ ขายที่ขายทางช่วงนี้มีโอกาสที่จะขายได้สูงนะคะ แล้วก็การค้าการขายช่วงนี้กำลังซื้อของลูกค้าค่อนข้างที่จะดีนะคะ ลองบุกลองลุยดูนะสำหรับคนพิจิก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ให้ดูสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะคะ การลงทุนใหญ่ๆยังอาจจะยังไม่ควรเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้มันจะ ได้ไม่คุ้มเสียเท่าไหร่ เพราะว่าไพ่สรุปมันห้าถ้วยเนาะนะคะ เรื่องการงานคนพิจิกนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ได้เข้าไปแก้ปัญหาแน่นอนค่ะ ไพ่ของคุณเนี่ย อุปสรรคปัญหาเรื่องของการงานคู่แข่งเยอะนะคะ แต่เมื่อแก้ปัญหาแล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของการงานนะคะตำแหน่งของคุณพ่อคุณแม่ บุคคลอื่น แล้วก็ตำแหน่งของ คู่ครองคนรักดีนะคะ เรียกว่ามีไฟในการต่อสู้กับปัญหาเป็นอย่างดีสำหรับคนพิจิกนะคะ แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกของเรานะคะ ที่จะไปโฟกัสในเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะคะ เรื่องของความทรงจำเก่าๆ ที่จะหวนกลับมาให้คุณรู้สึกว่า เออมัน มันรู้สึกท้อแท้หรือว่ามันรู้สึกทำให้รู้สึกว่า ความรู้สึกมันดิ่งลง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ